โอ้โห
ปืนว่ะพี่เอก
โอ้โหปืนด้วย
แล้วจุกไงอ่ะด่านเนี้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยตรงมันเจอกัน เอาไอ้สัตว์ตีมากูแล้ว
มันจุกไม่ได้ด่านเนี้ยจุกไหน
เอาแล้วจูไหนกูก็ไม่รู้จูไหน ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือแม้มันโล่งๆหมดเลยจุกยังไง
กูตายแล้วเนี่ย
ตายเหี้ยไม่โดนยิงเลย
อุ้ยเหี้ยตกใจเลยนึกว่าจะยิงกู
<laughs>
จูไหนวะเนี่ยเอ้ยตีก็ตีกูเหมือนกูเจอรอบอยู่
มีรูนปะ
อุ้ยไม่รู้ว่ะตีกูแย่แล้ว
เรียบร้อย เอ้ยไม่มีรูนพี่เอกปั่นไว้ปั่นไว้ ไม่ใช่แรงหนึ่งแล้วไม่มีรูน
ไม่ใช่หลังหนึ่งแล้ว
ใครแทงขี้มึงซวยแล้วกูบอกเลยพวกมึงใครแทงขี้มึงซวยแล้วไม่ใช่แรงหนึ่ง อุ้ยตีแล้ว
เฮ้ยไอ้กูลากเขาเป็นเพื่อน กูโดนขอบบานเจอเพื่อนวิ่งไปเพื่อน อยู่กูตี
เออดึงดิ
อยู่กูตี
ทุกคนผมบอกเลยไอตัวนี้ไม่ใช่แรงหนึ่งแล้วแน่นอน ใครที่
เฮ้ยแรงหนึ่งดิ
แทงได้ขี้ไป
อยู่กูตีอยู่กูตี อยู่กูตีอยู่กูตี โอ้ยโอ้โหตี
นี่ไงโด
แตกตี
<laughs> กูว่าไปแล้วรอบนี้ไม่น่ารอดแล้วเจ็บแล้วแบบนี้ reload ไวปะน่ะ
ตีหน้ามือตี
อุ้ยเฮียปาระเบิด ตรงนั้นวนได้เหรอรอบทำไมรอบวนได้
รอเฮียอะไรอ่ะกูไปแล้วเจอทาง
ไม่พืบไม่ทืบไม่ทืบ แตกแล้ว
ไม่แตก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 
เรียบร้อยแตก
อะไรไม่แตกมั่วมั่วไอ้เหี้ยมั่วดึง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  เจอกันเนี่ยแม่
คือเพื่อนไม่ปั่นอ่ะอันนี้เครื่องนี้เครื่องกู
ใช่เหรอ
เออ <laughs> กูปั่นช้าด้วยกูบอกให้เครื่องนี้เพื่อนวิ่งเล่นอยู่
ตีไอ้เหี้ย ใช่อุ้ยโอ้โห มีคนเข้าตู้ด้วยไอ้เหี้ย มีคนเอ้ยมันเฝ้ากูตี
มีเพื่อนมาช่วยปะ
มี
อุ้ย 1,000 มาก่อน เฮ้ยผมมี quest ต้องตัน4 ทีอะ
อ้าวเหี้ยเจอกัน
ไม่มีรูนคือมึงโดนปั่นยับยับกูบอกเลย
โอ้ยโอ้โหตีกูโดนได้ยังไงตีกูไกลจัด
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตีกูไกลเพื่อนดักเพื่อนมึงดักดิหมิงมึงดักดิมึงเอา1,000ดิเพื่อน ตีกูไกลอ่ะ อุ้ยเฮียมา แล้วหนึ่งวันหนึ่งทุกว่า
โอ้อะไรวะ
โอ้ย หน้าต่างกู
กูว่าไม่ตั้งใจเล่นแล้ว
ไอ้
ไม่ตั้งใจเล่นแล้ว
แต่ไม่ตั้งใจเล่นที่อะไรแต่อยู่ ครับ ใคร
เด็กดูบุหรี่อยู่เขาไม่ตั้งใจเล่น
ตังตก
เด็กดูบุหรี่อยู่ยังไม่ตั้งใจเล่นครับ
มันบล็อกผมเห็นปะมันบล็อกผมไปดู โอ้โหกลัวตั้งใจสุดๆ
เวลาจะนานไหน
โอ้
ที่อะไรอ่ะ
ตีกู ไอ้เหี้ย
แล้วช่วยยังไงเนี่ย
มันเฝ้ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยวอลโล่ เพื่อนข้างหน้าเจอ
ตีอัดดิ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  ตีอัดดิมาแล้วตีเพื่อนมาสองเลยตีเพื่อนอัดตี
กูเองอ่ะ
เพื่อนอัดเออเพื่อนมีมาอีก เฮ้ยนี่โบโล
ไปวิ่งไปเลย
ตีบล็อกกูตีบล็อกกูเฮ้ยนี่ไม่มีไม้
มันไม่ไล่กูนะ
โอ้ยังเปิด ไม่ให้เหรอ โอ้โหไปอ่ะ
นิ่งเข้าไว้นิ่งเข้าไว้ แต่นี้อะไรมันบล็อกหน้าต่างอ่ะ
มันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
มันแคม ไอ้สัส แรงอะไรเนี่ย
ตีมันมาหากูไอ้ตีมาหากู มันเห็นกูมอเตอร์ดาบอมปุ๊บมันซัดเลย
ปั่นอยู่ เอาแล้วตายแล้วไม่มองตามันทำไมอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่รู้กว่าจะไปดูเพื่อนโดนแขวนตรงไหนระดามันเด้งไล่กูแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน
อันนี้จะแอบตายไป
เฮ้ยตีมึงตายพูดกับใครมึงให้มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันหวง
โอ้ย
เข้าไปที่หน้าแม่
ไล่พี่เหรอ
เออไล่กูไล่กู
ตายแล้วนั่นน่ะ
เออ
ให้ไปเทรดเปล่า เดี๋ยวไปเทรดให้ กำลังวิ่งขึ้น
โอ๊ยตี เจ้ามัน ตีแล้ว
อะไรกูขึ้นทางบันไดเนี่ย
มาดินี่มาแล้ว
เออไปดิไปดิวิ่งไปเลย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
วิ่งไปเลย
เดี๋ยวกูมีกัดไม้
มาไล่มึงมาพี่เอก
เออกูมีกัดไม้กูมีกัดไม้ ตีมึงไม่ตีมึงไปไกลๆอย่ามาตีกูดิเออไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูตีไม่เห็นกู ตีมึงไปไกลๆอย่ามาใกล้กูมึงไปไกลๆกูขอร้องกูขอร้องก่อนตอนนี้กูขอร้องมากเลยไปไกลๆ
เออฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกไปแล้วอ่ะ
เออ ไอ้การตายไททันเกิด
ไปก่อนเจอกัน
ใหม่ๆมันแบบมันเหมือนจะเป็นกระดูกอะไรสักอย่างอะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูไม่เจอไอ้เหี้ยกูมีกัดไม้ ได้ดิ อ่ะเราไม่เจออยู่แล้ว
อันนี้ก็ไม่สนนะครับไททันละอ่ะ
เพื่อนมึงนั่งปั่นอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัตว์
เออเนี่ยไอ้สัตว์
ปั่นตรงไหนตรงนั้นเลยเหรอ
<laughs>
อีกคนนึงอยู่ไหนกูอยู่ข้างล่างเนี่ยกูย่ออยู่
อีกข้างบนอ่ะปั่นอยู่บนหัวพี่อ่ะอีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงอยู่ตรงเนี้ย ผีเฝ้า
ผีเฝ้า บอกแล้วเจอกัน
เฮ้ยเพื่อนมา เฟิงหมินเอา
เอายัง
ไม่เอาไอ้เหี้ยมันนั่งปั่นอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วผีก็มาแล้วมันก็โซนอยู่ตรงเนี้ย
มันเอายัง
หน้า
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไป
คิวไปก่อน
มันเฝ้ามันเฝ้าโอ้ยมันตีกูซ้ำ มันตีกูซ้ำเอ้าไอ้เหี้ยแล้วฮิวทำไมแล้วกูจะออกไปสองอะเนี่ยมาเร็ว
ไม่ทัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันโดนตีแล้วเนี่ย
เพื่อน โอ้ยโห เพื่อนไปช่วยหน่อย
มันกลับมาแคมป์แล้วเนี่ยมันตีซ้ำกูแล้ว
เพื่อนอัดเพื่อนอัดเพื่อนอัด
ยาวพัน
เพื่อนเร็ว เพื่อนเร็วอ่านมา
ทัน เอาไอ้เหี้ยมันตีเพื่อนซ้ำ
ไปก่อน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 ไม่เป็นไร โหล้มสอง
ขึ้นข้างบนปั่นไปเยอะป่ะพี่เอก
เยอะเยอะเยอะตอนนั้นกูขึ้นไปปั่นก่อนนะ
นี่
เออ
มึงมีอยู่ป่ะ
ไม่มี
กูขึ้นไปปั่นก่อน
กูใต้ดินแล้วกูหาของก่อน
เออหามาก่อน
แบบไอ้สัตว์ล้ม
เฮ้ยมันอุ้มว่ะ
ครับ กูอยู่หน้า
ทีมช่วยนั่นทันป่ะ
ไม่ทันกูลงมาหาของใต้ดิน ได้พยาบาลฮิวแป๊บ
กูลืมแล้วอ่ะวิธีแบบไอ้เนี่ยรอแล้ววะ
เออ
ปืนใหญ่
ช่วยนี่อ่ะ แล้วกูก็จะวิ่งอ้อมไปช่วยนู่น
ทันปะน่ะกูหิวอยู่
ชิบหาย
เฮ้ยไป
ความบ้าไปแล้ว
ไปดิมึงอย่ามาย่องอย่างนี้ดิ
กูมากูมากูมากูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูทันกูทัน
โอ๊ตโทษที
ตีช่วยมันเร็ว
ช่วยเฮียกูวิ่ง
ตีมันกลับไปว่ะมันกลับไปว่ะ
กลับ เร็วพี่เอกต้องยัด
ไม่มึงจะ
เอายัดได้ กูยัดมากูมาแป๊บนึง
สลิงไม่ออกไม่เป็นไร
ตี
เดี๋ยวนี้มาไล่กูอยู่เดี๋ยวนี้
ตี
หา
เดี๋ยวนี้มาไล่กู
กูมา
เติมน้ำมันก่อน
อยู่
กูมาแล้ว เพื่อน
นี่
ไปก่อนแล้วกัน เพื่อนน่าจะมีทางหลัง
หลัง อ๋อมีทืบแรง แทงหลังได้เฮียได้สัตว์เย็นไปแล้วมึงวิ่งมาทำเฮียอะไรเราวังหมิน
ไม่ กูก็ไม่รู้มันดิ
เอ้า ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยเก็บปั่นข้างในเสร็จดิ
เอ้ย หิวกูก่อนดิหิวกูก่อนดิหิวกูก่อน
โอ้โหทืบแรง
เอาไม่หิวกูก่อนอ่ะ
เฮ้ยตัวบี
หิวกูดิ
นี่
เอาไอ้เหี้ยมันไม่ยอมหิวกูไอ้สัส
ถ้ามันปิดความไว้ไม่กลายร่าง
ไอ้ตีก็ไปแล้วตี
ไปวิ่ง
กูไม่หิวแล้วไอ้กูขึ้นไปปั่นเครื่องแล้วไอ้เหี้ยหิวไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย
วิ่ง มาไล่เร็วๆปันเร็วๆมาไล่คนหนึ่งเร็ว
กูปั่นแล้วกูปั่นแล้วกูปั่นแล้ว
พี่อะไรวะเนี่ยทำไมมันเล่นยากขนาดนี้
โอ้โหแต้มปั่นกูมีกระจึงหนึ่งไอ้เหี้ย
กูมา ไล่ไอ้เหี้ยตายแล้ว
แป๊บนึงนะ
ลุมฮิวลุมฮิวก่อนลุมฮิวก่อน
อยู่
เอาเหี้ยไปไหน
เอาไอ้นั่นเอาไอ้นั่น
ต่อ
ไอ้เหี้ยมันโดดลงไปเจอแน่เลยเบน
กระดูก
เสียงหัวใจ killer มาตรงเนี้ย นั่นไง
เรียบร้อย รีบไปสัตว์อะไรที่จะฮิวกัน
ไอ้เหี้ย โดดลงไปเจอเขา
รีบไปหน่อย ตายแล้วปะ
ตายแล้วไอ้นี่ตายแล้ว
ได้รีบไปหน่อยใช่
ขึ้นง่ายจะตาย
รีบไปหน่อย พี่รอเปิดประตูนี้ได้มาไปแล้ว รอก่อน
เฮ้ยเพื่อนไอ้เพชร
เอ้าไอ้ชี้นี่มาไงตกใจ ไอ้เหี้ยกูรอเปิดประตูอยู่ไอ้เด็กเหี้ยตกใจเลยสัตว์
เหี้ยแล้ว เอา ฟันคอ
ไอ้ให้มันลงเถอะประตูให้มันลงเถอะ
เบนเดี๋ยวก็ตาดำเบนเดี๋ยวก็ตาดำดึงให้เบนก็ตาดำดึงให้แป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งเปิดนะประตูนี้อย่าเพิ่งลงไป แป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งลงมันเดินมามันเดินมาเดี๋ยวกูตาดำดึงอีกประตูนึงก่อน มึงค่อยเปิดเดี๋ยวกูบอก
เรากำลังไปช่วย อ้าวโอ๊ตไก่ด้วย
เฮ้ยเสียงมันเหมือนเดินตามเลยว่ะ เฮ้ยมันเดินไปประตูนู้นเบนมันเดินไปประตูนู้น
เออกูอยู่ข้างบนเนี่ย
เออแป๊บนึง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 เดี๋ยวกู
ไปยัง
ไปหาโอ๊ต
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาได้ตีเอาได้
ไปยัง
ได้ความเร็วแสง ก็เฮียแล้วล่ะนะครับ
เอาได้ตีเอาได้เฮ้ยมันเจอเฟิงหมิงแน่เลย
ไปดู
เจอเฟิงจริงด้วย
50แล้ว50 แล้ว
เฮ้ยเฟิงมีไลฟ์เฟิงมีไลฟ์เฟิงวิ่งไปแล้วเบน
เปิดเลยปะ
โอ้ยเฮีย
เปิดเลยเปิดเลยเฟิงวิ่งไปหามึงแล้วอ่ะ
ตัด
มันโดนยิง
มันโดนยิงมันโดนยิงมึงเปิดแล้ววิ่งออกมาเร็ว
เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยทางตัน
ออกได้ออกได้พี่ออกได้ปะ พี่ออกได้ปะเนี่ย
พี่โอ๊ต
ได้กูมา มันยิงมาแล้วจบ
เกิดอะไร
ยืนให้อยู่หน้าประตู
เออกูมา
เฮ้ย
เมื่อก่อนมี
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกมนี้
แรงอะไรวะ
โอ้ย
อ่า
แรงเก้าว่ะ
เต็มเก้า
ไอ้เหี้ย